นะคะ แล้วก็อะไรนี่คลาสสิกใช่ไหม แล้วก็ แต่เราเกี๊ยวกุ้งอ่ะถูกต้องอ่ะแจกแจกแจกนะคะ อันนี้ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่านะคะอันนี้
ถ่ายรูปแล้วนะคะ อยากให้น้องอ่ะ น้องอุตส่าห์ตอบอ่ะ
อ่าโอเคโอเคค่ะค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะถามคำถามง่ายๆเลยว่า ในส่วนของเมนู เอางี้ละกันเราตอบเราถามของคาวไปแล้วเรียบร้อยดิฉันจะถามของหวานมั่งใน
อ่าของของหวาน
ซี พี Fresh Mart ของเรามีอะไรบ้างขอสองอย่างเท่านั้น คุ้นหูมากๆค่ะ เป็นของหวานเมนูของหวานน่ะ อะไรติ๊กตอกติ๊กตอกเร็วลูก เดี๋ยวพี่บอกใบ้เลยลูก เอาไหม อยากได้ไหมลูก อยากได้นะ
อยากได
อะไรที่เป็นของหวานอาหารไทยลูก
้
ของหวานไทย บัวลอยเผือกเออมีไหมบัวลอยเผือกใน ซี พี Fresh Mart มีไหม น่าจะคุ้นๆนะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะพูดพูดเหมือนพุทธภาพ
เอ๊ะ เออ
เอ๊ะเอ๊ะยังไง เอ๊ะ
สละลอยแก้วสุดฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งอะไรลูกของไทยของไทย
ลอยแก้ ว แนะ
อีกอย่างหนึ่งอะไรลูกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกง่ายๆลูกกินแล้วทานแล้วเย็นเย็น
ลอดช่อง อะไร
สละลอยแก้วลูกโอ้โห
เออให้ไปเถอะ
น้องเนี่ยยิ้มแก้มจะแตกแล้วคุณ
อ่ะให้ให้ให้
มาเร็วมาขายของกับพี่หน่อยเร็ว ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะถ่ายรูปพร้อมกันอ่ะถือหน่อ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถือหน่อยถือหน่อย
ย
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ
นะคะ โอเคนะคะหมดแล้วเนาะนะคะตอนนี้เราขอเรียกแฟนคลับนะคะของศิลปิน
ไม่มีแล้วค่ะ
เอ เอฟ เก้า ของเรานะคะน้องเนสแล้วก็น้องไบรท์เนี่ยมาด้านหลังถ่ายรูปเนี่ยอีกสักครู่หนึ่งนะคะน้องเนสกับน้องไบรท์เนี่ยจะมาจะจะมาร่วมกันนะคะช่วยช่วยเชฟหนึ่งเนี่ยทำอาหารเมนูพิเศษนี้ให้แฟนคลับได้ชิมกัน
เจอกับเขาอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
โอ้โหตัวเป็น
อ่าเดี๋ยวเขาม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 าขยับมาด้านหน้านะคะอีกสักครู่หนึ่งแน่นอนเนี่ยเราจะเข้าในส่วนของการสาธิตการทำอาหารแล้วนะคะ
ๆใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าขยับมาด้านหน้านิดนึงนะคะตอนนี้แฟนคลับเข้ามาใกล้ๆนะคะ
มาจับจองด้านหน้าได้นะคะ ไม่เสียสตุ้งสตางค์แต่อย่างใด
โอ้โห แถว สองพันห้าร้อย เลย
เนาะ
โอ้อันนี้แถวแถวแถวพี่
ก็คือ
สามพัน
เออ
เออคุณพี่ไป สองพันห้าร้อยแล้ว
คืออยากจะขึ้นไปยืนด้านบนแล้ว
อาจจะจะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นเป็น สี่พัน แป๊บนึงนะคะขอขึ้นไปด้านหลังก่อนเลยกัน
นะ เอาไปข้างหลังดีกว่า
โอ้โห อันนี้เนี่ยถือว่าว่าเราสอนง่ายมากๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะเมนูนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูที่แฟนคลับเนี่ยสามารถจำไปทำให้ที่บ้านทานได้ง่ายๆใช่แล้วนะคะ
ซึ่งอยากบอกว่าง่ายด้วยนะคะ กับหมูกุ้งอ่อหมูนะคะชุบแป้งในส่วนของทงคัตสึนั่นเองนะคะกรอบนอกนุ่มใน
ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟหนึ่งก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะโอ้ เชฟคะนะคะวันนี้แนะนำ